ลูกเหล็ก vs ทรานฟอร์เมอร์ วันนี้ผมจะมาทดสอบหนังสติ๊กนะครับ ใช้ลูกเหล็กยิงทรานฟอร์เมอร์นะครับ ลูกเหล็กแปดมิลนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ผมวางเป้าก่อนเลย พร้อมเล็งแล้ว น่าจะโดนตรงนี้นะครับ เฉี่ยวปุ๊บมาโดนมาโดนตรงปีกนะครับ ปีกตรงเนี้ย ด้านหลังนะครับ ปีกหายเลยนะครับ ชิ้นส่วน มาเก็บชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนของทรานฟอร์เมอร์ที่ยิงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็ หูยก็กะว่าจะยิงให้โดนตัวนะครับ แต่ว่าโดนปีกซะงั้น สภาพยังสมบูรณ์อยู่